ผักคะน้าหรือผักชายาเนาะคะน้าอเมริกันเราก็มาเลาะปลาแดกบองสับ บักแตงเก็บจากต้นใหม่ๆต้มไข่ค่ะเพื่อนๆมากินข้าวอาหารเป็นยาประมาณนี้เนาะ
ตัดเอาเลย
มาขโมยแมงลัก บ้านเมียฝรั่งหน่อย
สวัสดีค่ะเพียนเพียน ชาว เอฟ ซี ผู้มักปลูก ผู้มักปลูกอันผักปลูกสารพัดปลูกนะคะพี่มาดามค่ะ สิมาเก็บผักโอ้ยอันนี้มันมักอยู่ในห่มนะคะ ต้นนี้หยังก็ เป็ดน้ำขันโค่นสีอันเว้าไฮโซแน่ก็สิว่า watercress ว่าซ่านเพียนเพียน พี่มาดามอันสิเอาไปลงแปลงเนาะค่ะเพื่อนๆ watercress มีสรรพคุณหลายค่ะผู้ใดที่แบบว่ากินเจกินเอ่อเนื้อบ่ค่อยได้หรืออิหยังเนี่ยอันนี้สิทดแทนเพราะว่ามีวิตามินทดแทนแทนเนื้อสัตว์ได้นะคะเนื้อแดงได้ watercress นะคะเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งผักอีกอย่างหนึ่งต้านอันไซยาไนด์พู้นเด้พี่น้องว่าซันว่าซันปะไปเบิ่งอันนี้การนี่ค่ะเราขึ้นเองเนาะค่ะพี่มาดามมันบ้านเบี้ยผักไว้ บ้านเบี้ยผักไว้บัดนี้ก็เอาไปกินเบิดแล้วอันนี้ก็เหลือพี่มาดามสิเอาไปลงแปลงแล้วก็รดน้ำผักกระสังค่ะเพื่อนๆเรามีฤทธิ์ซอยอัน ให้เส้นเลือดอิหยังอุดตันเลือดหนืดเลือดเหนียวค่ะ เป็นยารักษาก็ได้พวกเอ่อมะเร็งลำไส้เนาะค่ะ มะเร็งลำไส้กินเป็นประจำค่ะอาทิตย์อาทิตย์หนึ่งกินจักสามครั้งเนาะค่ะ อันใส่อ่อมบักหอยก็แซ่บใส่อ่อมอ่อมสารพัดอ่อมใส่แกงหน่อไม้ใส่สารพัดจักกำหนึ่งเนาะค่ะกำหนึ่งจักเจ็ดแปดยอดนี่ค่ะหลายก็หั่นก็ได้พี่มาดามก็เอาอันลวกตำแจ่วเลยค่ะม่วนกินม่วนกิน เป็นยากะ เป็นผักกระสังเนาะค่ะเพื่อนๆเดี๋ยวพี่มาดามก็สิเอาไปลงแปลงใหญ่ ลงแปลงใหญ่ค่ะเพื่อนๆแล้วขึ้นเองขึ้นง่ายง่ายเนาะจะเพื่อนผู้ใดมีอั่นอย่าถอนถิ่มเด้อ เลามักที่ร่มค่ะบ่อนร่มร่ม บ่มักแดดบ่อนร่มร่มชื้นชื้นจักหน่อยเลาแฮ่งแตก พันธุ์ออกไปหลายเนาะค่ะเพื่อนๆนี่สิเป็นกระสังผักพี่มาดามก็สิโละ ผักอันคุณตู่ผักอีตู่พี่มาดามก็สิ อันได้พันธุ์แล้วล่ะแต่ว่าอั่นบ่ทันได้ว่าง เพื่อนก็สิโละนี่ค่ะ ผักอีตู่ก็แตกออก ขายเบี้ยมาลงก็ผักกระสังค่ะเพื่อนๆ ผักกระสังก็ขึ้นหลายหลายเลามักชื้นชื้น ร่มร่มเด้อค่ะเพื่อนๆแล้วบัดนี้ watercress ผักเป็ด ก็ขึ้นหลายหลายบ่อนนี้ เดี๋ยวพี่มาดามก็สิแผ่ เด็ดอันปลูกก็เด็ดง่ายง่าย เราปลูกง่ายค่ะเพื่อนๆ แค่หักบ่อนยอดบ่อนนี่ออกไปปักปักเราก็ติดแล้ว นี่ อันเคยกินบ่ค่ะ ยอดโสม ยอดโสมนี่ก็เป็นอันยารักษาโรคกระเพาะอาหารลำไส้เนาะค่ะเพื่อนๆนี่ เด็ดไปกินโลด พี่มาดามต้มผักยามใดก็บ่พลาดค่ะ เทื่อละสี่ยอดห้ายอดนี่ค่ะ เป็นยาทั้งนั้นเลยค่ะ นี่ก็ผักหมเนาะค่ะเพื่อนๆ ผักหมพี่มาดามก็เด็ด เด็ดไปลวกกิน เพราะว่าสำหรับคนที่มักกินผักเนาะ พี่มาดามก็กินผักเป็นหลัก เพราะว่ากินเนื้อบ่ค่อยได้ กินซี้นกินหนังบ่ค่อยได้ เพราะว่าบ่มักมันติดแข้ว บ่แม่นว่าคลำหยังดอก มันติดแข้วแล้วก็มันก็ย่อยยากนะคะเพื่อนๆ ผักกระสังสิเอามาปลูก นี่นี่ราชินีผัก พี่มาดามสิบ่ได้ลวกเด้ค่ะ สิเอาอั่นผัดใส่ไข่ ผัดใส่ไข่นะคะ วิธีกินเดี๋ยวพี่มาดามสิเฮ็ดสูตรให้เบิ่งเนาะ ผัดใส่ไข่ เป็นอั่นทอดไข่สมุนไพรประมาณนี้เนาะค่ะ แล้วสิโละบ่อนนี้ออกเบิดก็สิปลูกแต่ผัก watercress บ่อนนี้เอามาลง บ่พอสองเดือนแล้วก็แผ่ออกหลายแล้วเนาะค่ะเพื่อนๆ เอาไปเก็บบักแตงกันเนาะบัดนี้ เก็บบักแตง สวนบักแตงพี่มาดามกะใบมันหนา ได้เปิดหาเด้อค่ะเพื่อนๆ ตัวนี้เหลียวบ่เห็น กินบ่ทันนะคะเพื่อนๆ กินบ่ทันซ้ำ หน่วยใหญ่แก่แล้ว อึบ ย้อนใบเลาใหญ่เนาะ เดี๋ยวสิได้เปิดหาเอาเด้อค่ะเพื่อนๆ นี่หน่วยนี้ทำกำลังกิน มันสิเอาไว้จักมื้อเนาะค่ะ เอาไว้จักมื้อก่อน เปิดหาเอาเด้อ เพราะว่ามันบ่ค่อยดก อันนี้ก็กำลังงามเอาไว้ก่อน เพราะว่าพี่มาดามกินมื้อละสี่ห้าหน่วยเองเนาะค่ะ สองสามมื้อก่อนนะ ก็สิกินได้แล้วล่ะนะเพื่อนๆนะ มันก็โดออกมานี่สิเป็นบักแตงเนาะค่ะพี่มาดาม เออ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 กำลังเป็นหน่วยน้อยๆอยู่ทางพุ่นมันอยู่เลิกๆพุ่นเด้ ใบมันดกใบ แต่ว่าหน่วยนั่นบ่ค่อยดก ส่วนตัวนอกบ้านพี่มาดามก็สิปลูกไว้ให้เพื่อนๆบ้านมาตัดไปได้เลยค่ะ ซอยกันกินเนาะตัดอันเด้นี่อือใบแมงลักกับอันใบกะเพรา
อัน สองอย่างอ่ะ แหม เดี๋ยว
นี่สิกะเพรา อันนี้จะเป็นแมงลักปลูก
จ้ะ
ไผไปไผมาก็ว่าเป็นตาออนซอนใบใหญ่ๆก็ปลูกไว้ผู้ใดมาเด็ดก็อั่นปลื้มใจได้บุญเด้ค่ะเพื่อนๆ
เนี่ยเหรอ
อืมตัดเอาเลย
มาขโมยแมงลัก บ้านเมียฝรั่งหน่อย
ปลูกให้ปลูกไว้ให้คนกินจะได้บุญ
ค่ะอามาดามใจดีนะคะ
แมงลัก แมงลักเอาอีก
ขอบคุณมาดามนะคะ
จะไปทำอะไรกินแมงลักอ่ะ
ทำแกงแกงหน่อไม้ซื้อหน่อไม้มากำหนึ่ง
ให้อีหล่า กับนายฝรั่งมาเก็บบักพริก ฮักแม่เพียงเพียงเพิ่นฮักเอาแม่โอ้ยเป็นตาไหน นี่ สุกกะสิเก็บไปมันสิโคถิ่มนะคะเพื่อนๆประมาณนี้เนาะ ส่วนบักพริกพี่มาดาม
สดสด ถ้าเอามาทั้งจริงกับจังหวัดสดสดบ่เดี๋ยว พ่อสิถ่ายคลิปก่อน สวย อันนี้เขาเรียกมะม่วงอะไร อันนี้เขียวเสวย อันนี้มันเหลืองนี่มันจะสุกไหมอ้าวจะเอาลูกสวยๆไปไหว้พระ ลูกสวยๆ มันแข็งอ่ะ เดี๋ยวลอง มันจะกินได้เลย เอาแบบกินได้
ร้อนแป๊บเดียว
ขบัดร้อน อ่ะ อันนี้มะม่วงที่อย่างนี่ขอขอจับเนี่ยโอ้ยไม่ ม่วงงาช้างคนอ่ะ ป้า มันสุกไหมเนี่ย เวลามันสุกอ่ะ
ยังไม่สุกนะ
อู้สวยปล่อยไว้งามๆสิล่ะ จับลูกพ่อค้าจะจับดูหนุ่ยใหญ่แห้งเอามือจับมาเบิ้งนี่นี่คุณอ่ะ โอ้ยมือจับกับมะม่วงสีเดียวกัน
ม่วงมันนิดเลย
งามงามงาม ป้าดหน่วยใหญ่แห้งเนาะ ป้าดตรงเนี้ย ม่วงมะม่วงมัน
Thank you for watching my video.
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะที่ดูวิดีโอของลีน่า.